ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ สี่สิบเก้า ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ไฟกินเปรียงหนึ่งช้างสารหนึ่งงูเห่าหนึ่งพระราชาผู้ได้รับมูลทาภิเษกแล้วหนึ่งหญิงทั้งปวงหนึ่งสิ่งทั้งสองนี้นรชนพึงคบด้วยความระวังเป็นนิจเพราะสิ่งทั้งสองนี้มีความแน่นอนที่รู้ได้ยากแท้ หญิงที่งามเกินไปหนึ่งหญิงที่คนหมู่มากไม่รักใคร่หนึ่งหญิงผู้ฉลาดในการฟ้อนรำขับร้องหนึ่งหญิงที่เป็นภรรยาคนอื่นหนึ่งหญิงที่คบหาด้วยเพราะเหตุแห่งทรัพย์หนึ่งหญิงสอจำพวกนี้ไม่ควรคบในครั้งนั้นพญาแร้งชื่ออานนท์รู้แจ้งซึ่งคาถาทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของพยานกุณาละแล้วได้กล่าวคาถาว่าถ้าบุรุษจะพึงให้แผ่นดินอันเต็มด้วยทรัพย์ นี้แก่หญิงที่ตนนับถือไซหญิงนั้นได้โอกาสก็จะพึงดูหมิ่นบุรุษนั้นเราจึงไม่ยอมตกอยู่ในอำนาจของพวกหญิงเผลอเรอ เมื่อมีอันตรายและเมื่อกิจธุระเกิดขึ้นหญิงย่อมละทิ้งผัวหนุ่มผู้หมั่นขยันมีความประพฤติไม่หล่อและเป็นที่รักเป็นที่พอใจเพราะฉะนั้นเราจึงไม่วิสาสะกับหญิงทั้งหลาย บุรุษไม่ควรวางใจว่าหญิงคนนี้ปรารถนาเราไม่ควรวางใจว่าหญิงคนนี้ร้องไห้กระซิกกระซี่เราเพราะว่าหญิงทั้งหลายย่อมคบได้ทั้งบุรุษที่น่ารักทั้งบุรุษที่ไม่น่ารักเหมือนเรือจอดได้ทั้งฝั่งโน้นฝั่งนี้บุรุษไม่ควรวิสาสะหญิง แม้จะมีลูกหนึ่งศูนย์คนแล้วไม่ควรวิสาสะในหญิงที่กระทำความยินดีให้เป็นผู้ล่วงศีลไม่สำรวมถึงแม้ภรรยาจะพึงเป็นผู้มีความรักแน่นแฟ้นก็ไม่ควรวางใจเพราะว่าหญิงทั้งหลายเสมอกับท่าน้ำหญิงทั้งหลายพึงฆ่าชายก็ได้พึงตัดเองก็ได้พึงใช้ให้ผู้อื่นตัดก็ได้พึงตัดคอแล้วดื่มเลือดกินก็ได้อย่าพึงกระทำความสิเหนาในหญิงผู้มีความรักใคร่อันเลวทรามผู้ไม่สำรวมผู้เปรียบเทียบด้วยท่าน้ำคำเท็จของหญิงเหมือนคำจริง คำจริงของหญิงเหมือนคำเท็จหญิงทั้งหลายย่อมเลือกคบแต่ชายที่มีทรัพย์ดั่งโคเลือกกินหญ้าที่ดีๆหญิงทั้งหลาย ย่อมประเล้าประโลมชายด้วยการเดินการจ้องดูยิ้มแย้มนุ่งผ้าหลุดหลุดลุยลุยและพูดเพราะหญิงทั้งหลายเป็นโจรหัวใจแข็งดูร้ายเป็นน้ำตาลกรวดย่อมไม่รู้อะไรอะไรว่าเป็นเครื่องล่อลวงในมนุษย์ธรรมดาหญิงในโลกเป็นคนลามกไม่มีเขตแดนกำหนัดนักทุกเมื่อและขนองกินไม่ควรเหมือนเปลวไฟไม่เชื้อทุกอย่างบุรุษชื่อว่าเป็นที่รักของหญิงไม่มีไม่เป็นที่รักก็ไม่มีเพราะหญิงทั้งหลายย่อมคบบุรุษได้ทั้งที่รักทั้งที่ไม่รักเหมือนเรือจอดได้ทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้นบุรุษชื่อว่าเป็นที่รักของหญิงไม่มีไม่เป็นที่รักก็ไม่มี หญิง ย่อมละทิ้งชายผู้มีตระกูลแต่ไม่มีอะไรเหมือนซากศพแต่ติดตามชายเช่นนั้นได้เพราะเหตุแห่งทรัพย์ ในครั้งนั้นพราหมณ์ผู้ประเสริฐชื่อนาระทารุชัดซึ่งคาถาทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของพญาแร้งอานนท์แล้วได้กล่าวคาถาเหล่านี้ในเวลานะนว่ามหาสมุทรหนึ่งพราหมณ์หนึ่งพระราชาหนึ่งหญิงหนึ่งสี่อย่างนี้ย่อมไม่เต็มแม่น้ำสายใดสายหนึ่งอาศัยแผ่นดินไหลไปสู่มหาสมุทรแม่น้ำเหล่านั้นก็ยังมหาสมุทรให้เต็มไม่ได้เพราะฉะนั้นมหาสมุทรชื่อว่าไม่เต็มเพราะยังพร่อง ส่วนพราหมณ์สาธยายพระเวทมีประวัติศาสตร์เป็นที่สอได้แล้ว ยัง ปรารถนาการเรียนยิ่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นพราหมณ์จึงชื่อว่าไม่เต็มเพราะยังพร่องพระราชาทรงชนะแผ่นดินทั้งหมดอันบริบูรณ์ด้วยรัตนะนับไม่ถ้วนพร้อมทั้งมหาสมุทรและภูเขาครอบครองอยู่ก็ยังปรารถนามหาสมุทรฝั่งโน้นอีกเพราะฉะนั้นพระราชาจึงชื่อว่าไม่เต็มเพราะยังพร่องหญิงคนหนึ่งหนึ่งมีสามีคนละคนสามีล้วนเป็นคนกล้ากล้ามีกำลังสามารถนำมาซึ่งกามรสทุกอย่างหญิงยังกระทำความพอใจในชายคนที่อีกเพราะฉะนั้นหญิงจึงชื่อว่าไม่เต็มเพราะยังพร่อง หญิงทุกคนกินทุกอย่างเหมือนเปลวไฟพาไปได้ทุกอย่างเหมือนแม่น้ำ เหมือนกิ่งไม้มีหนามย่อมละชายไปเพราะเหตุแห่งทรัพย์ ชายใดพึงวางความรักทั้งหมดในหญิงชายนั้นเหมือนดักลมด้วยตาข่ายเหมือนตักน้ำใส่มหาสมุทรด้วยมือข้างเดียวจะพึงได้ยินแต่เสียงมืออของตนภาวะของหญิงที่เป็นโจรรู้มากหาความจริงได้ยากเป็นอาการที่ใครๆรู้ได้ยากเหมือนรอยทางปลาในน้ำหญิงไม่มีความพอออนโยนพูดเพราะให้เต็มได้ยากเสมอแม่น้ำทำให้ล่มจมบุคคลรู้ดังนี้แล้วพึงเว้นเสียให้ห่างไกลหญิงเป็นเหมือนน้ำวนมีมายามากทำพรหมจรรย์ให้กำเริบทำให้ล่มจมบุคคลรู้ดังนี้แล้วพึงเว้นเสียให้ห่างไกล เมื่อ หญิงคบบุรุษใดเพราะความพอใจหรือเพราะเหตุแห่งทรัพย์ย่อมเผาบุรุษนั้นโดยพลันเหมือนไฟป่าเผาสถานที่เกิดของตนในครั้งนั้นพยานกุณาละรู้แจ้งแล้วซึ่งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดแห่งคาถาของนารทพราหมณ์ผู้ประเสริฐจึงได้กล่าวคาถาเหล่านี้ในเวลานั้นว่า